สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูแกงส้มมะรุมค่ะ ไปตลาดมาแล้วก็ไปเจอมะรุมที่เขาขายนะคะ ที่เขาแกะให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือแกะมาแบบสวยงามมากๆเลย แล้วก็เลยคิดถึงเพื่อนๆ ก็เลยจะทำเมนูแกงส้มมะรุมให้เพื่อนๆได้รับชมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ อย่างแรกเลยเราจะต้มปลานิลนะคะ วันนี้เนื้อปลาเราใช้เป็นปลานิลต้มกับน้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็ต้มไปจนกว่าปลานิลจะสุกค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ก็รวบรัดตัดภาพมาที่เนื้อปลานิลสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบต่อไปกันค่ะ ก็จะใช้เป็นเนื้อปลานิลอีกหนึ่งตัวค่ะ ใช้เป็นเนื้อด้วย วันนี้เราใส่ทั้งมะรุมแล้วก็เนื้อปลาค่ะ แล้วนี่ก็คือเครื่องแกงค่ะ ใช้เป็นพริกแห้ง แล้วก็กระชาย แล้วก็หอมแดงค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราจะต้องใส่ลงไปก็คือกะปิค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาทั้งสามอย่าง ทั้งสี่อย่างเนี่ยมาตำให้ละเอียดค่ะ ก็ตัดภาพมาที่เราตำละเอียดแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เราจะใส่เนื้อปลานิลลงไป ก็เนื้อปลานิลเนี่ยเราก็แกะเนื้อแยกเนื้อแยกก้างออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เนื้อลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะตำคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ตำเครื่องแกงกับเนื้อปลานิลค่ะ ส่วนใครที่ชอบเป็นปลาทู ปลาช่อน ปลาทับทิมเนี่ยก็ได้นะคะ วัตถุดิบต่อไปก็คือมะรุมค่ะ อย่างที่บอกเราซื้อแบบที่เขาแกะมาแล้ว แค่เราเอามานำมาล้างน้ำให้สะอาดแค่นั้นเองค่ะ ง่ายๆ วัตถุดิบต่อไปค่ะ ในการแกงส้มก็คือน้ำมะขามเปียกค่ะ ค่ะ เราก็มาเริ่มแกงกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งหม้อ ใส่น้ำปลาร้าที่เราได้ต้มกับปลานิลไว้เมื่อกี้ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปอีกเล็กน้อยค่ะ ขั้นตอนตรงนี้อย่าเพิ่งใส่น้ำเยอะนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็ใส่เครื่องแกงค่ะ ที่เราตำไว้ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ทำการละลาย รวบรัดตัดภาพมาที่น้ำแกงเดือดจัดๆค่ะ ใส่เนื้อปลานิลลงไป ขั้นตอนนี้เราจะให้เนื้อปลานิลสุกก่อนค่ะ เมื่อเนื้อปลานิลสุกแล้วเราใส่มะรุมลงไปค่ะ ทำไมถึงบอกว่าให้ใส่น้ำน้อยๆก่อน เพราะว่าเดี๋ยวน้ำที่ออกมาจากมะรุมเนี่ย มันจะไปพอดีกันกับน้ำแกงพอดีค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องปรุงรสชาตินะคะ ใส่น้ำมะขามลงไปอีก เพราะฉะนั้น น้ำก็จะพอดีกันแบบพอเหมาะนะคะ ไม่น้ำเยอะจนเกินไป ถ้าน้ำเยอะเนี่ยในการปรุงรสชาตินะคะ จะปรุงยาก แล้วก็มาถึงขั้นตอนของการปรุงรสชาติค่ะ ใส่น้ำปลาลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ เติมน้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อยค่ะ ขั้นตอนตรงนี้เพื่อนๆจะต้องชิมนะคะ เอารสชาติความเปรี้ยวนะคะ ความเค็มความหวานอะไรเนี่ย เอารสชาติที่ตัวเองชอบนะคะ ต้องชิมนะคะ ส่วนใครที่ชอบผงปรุงผงชูก็สามารถใส่ได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้ เห็นไหมคะ เราก็ลองชิม เมื่อได้แล้วต้มไปสักแป๊บหนึ่งค่ะ เราก็จะทำการปิดแก๊ส และเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ จัดเสิร์ฟใส่ถ้วยออกมาแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูแกงส้มมะรุมค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม หรือว่ากดกระดิ่งให้ด้วยก็ยิ่งดีนะคะ สำหรับวันนี้อร่อยแบบบ้านๆต้องไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ